หนึ่งครับหรือว่าโทรศัพท์เข้ามานะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ถ้าอยากพูดคุยกับหนุ่มเต๋าคนนี้นะครับเดี๋ยวไงตอนนี้นะครับไปชมเพลงที่เต๋าเขา request ครับช่วงหน้ากลับมาเจอกันต่อ เย้ เย้
ขอบคุณมากครับ
เจอกันช่วงหน้า
เจอกัน
ยังเดี๋ยวเต็มโชว์ไง
ครับ เจอกัน เพลงเสียงจะไม่เจอ
เบอร์แดนนี่ครบนะจ๊ะเลือกไปคนละเบอร์
อ้าว อันนี้คืออันนี้คือเบอร์เก้า ถ้ามีขีดอันนี้คือเบอร์เก้า อันนี้คือเก้า ที่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นทีมแน่เลย คือถ้าสมมติว่าสามกองมาเลขอะไรเพราะว่ามันมีคนซ้ำกันเยอะเลย พี่เอ๋ไอพี่เอ๋ได้ไหม จะเล่นพี่เอ๋ชอบมาก
เอาเบาๆลูกเบาๆแล้วเดินไหมคะเดินไหมคะ คนละใบค่ะจับฉลากจ้า
อีป้อนเบอร์อะไรลูก
พี่ขา แม่จ๋านี่หกหรือเก้า ที่ขีดที่ขีดที่ขีดหกอันนี้เก้าอันนี้เก้าใครที่ไม่ได้ขีดนี่เป็นเก้านะจ๊ะเป็นเลขเก้าอะไรแล้วหนูอ่ะพี่เก้าพี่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 อันนี้ของหนู
ไม่ได้ขีดเหรอก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ได้ขีด เก้า เดี๋ยว ตอนนี้หกได้
มีใครจะเล่นจับฉลากกับเราอีกไหมคะ
นะฮะ
จับฉลาก จับฉลากกันขอโทษนะคะ ข้างหลังมีใครอยากจับฉลากอะไรอีกไหมคะ โชคดีโชคดีเยี่ยมเยี่ยม มีข้างหลังอีกเปล่า มีค่ะ ยกมือหน่อย จะได้เดินไปหาถูก ข้างหลัง โอเค โทษนะคะ